ครับขอสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันพิเศษวันหนึ่งนะครับ ผมได้กะทิ โอ้ไม่ใช่กะทิได้แตงกวาโอ้แตงไทยนะครับไม่ใช่แตงกวาได้แตงไทยมาลูกหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าท่านใดได้เอามาฝากนะครับที่ร้านนะครับตอนนี้พอมันสุกงอมแล้วผมถือโอกาสว่าจะพาท่านทั้งหลายมาทำเป็นของหวานกินกันนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำเป็นของหวานนี่มีอุปกรณ์อะไรบ้างไม่ต้องมีอะไรนะครับมีกะทิผมได้เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่กะทินะครับ กะทิแล้วก็มาคั่ว มาเจาะแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปลงไปนะครับ ใส่น้ำร้อนลงไปใส่น้ำตาล นะพอประมาณที่เราชอบนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็ใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับไปใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับใส่เกลือไปจักหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้แตงไทยเราจะทำยังไงเราเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าทำไงก็คือเราได้แตงไทยมาแล้วนะครับ เราก็มาปอก แล้วครับแล้วก็มาปาดนี่มันสุกนี่สุกแน่นอนแล้วครับงอมแน่นอนแล้วนะฮะ ลูกจะออกมาแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ผ่าตรงกลางเลยครับ ผ่าตรงกลางนะฮะ ผ่าตรงกลาง หรือไอ้นี่โซเซคเมสเรียนเขาเรียกว่า ตะเซาะนะครับตะเซาะอันนี้เรียกว่าตะเซาะเสรานะครับผ่าก็เลยมันเป็นอย่างนี้ในข้างในมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วไอ้ไส้ในนี่เปลือกมันไม่ใช่เปลือกมัน เม็ดมันแล้วก็ มาขูดออกนะครับขูดออกก่อน หรือถ้าเราอยากจะเอาไปปลูกไว้ปีหน้าแล้วก็ไปเอาไปตากให้มันแห้งนะครับ แล้วก็ปลูก พอยีผมว่าจะใส่จานนะครับจะใส่ไว้ ก็เอาไปตากให้มันแห้ง นะครับโอ้โหมันสุกอร่อยมากนี่ กลิ่นหอม กลิ่นหอมเลยครับหอมมาแล้วหอมมาแล้ว นี่มันก็จะได้เม็ดมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็เอาไปตากแห้งให้มันแห้งแล้วก็ค่อยเอาไปหว่านนะครับ เสร็จแล้วก็เตรียมภาชนะไว้นะครับ เตรียมภาชนะไว้ แล้วก็มาเนี่ยมันจะได้แบบนี้ครับมันสะอาด แล้วก็ เราก็มาผ่าตรงกลาง ผ่าตรงกลาง แล้วก็ เนี่ยครับ ผ่าตรงกลางเสร็จแล้วก็ทำ แล้วก็เตรียมภาชนะไว้นะครับเอาให้มันคล่องหน่อย นะฮะแล้วก็ มาปาด เหมือนกับแตงโมอะไรทำนองนั้นแหละครับแล้วก็มาสับจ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 ับ นะครับแล้วก็เทลงเลยอุ้ยมันไม่อยู่ นะครับ นะครับแต่มันเละแล้วครับเริ่มเละแล้ว พอทำไปก็น้ำลายไหลด้วยนะครับแล้วก็เตรียมภาชนะเอามาทิ้ง นะครับหรือเราจะเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็จะปาดอย่างนี้ไป ไม่ก็ปาดนี่ แล้วเราก็ค่อยมาตั้งตรงนี้นะครับตั้งเอา ภาชนะที่เราจะนี้แล้วก็สับสับ ครับนี่ ครับลงไปเลยปั๊บ ความอร่อยที่ไม่เคยปราณีครับนี่ แล้วก็ นี่ไปนะครับแล้วก็มา เหมือนกันนะครับเหมือนทำเหมือนกันครับทำเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มา สับๆไป ถ้าได้ไอ้ลอดช่องใส่ด้วยนะยิ่งคักเลยครับพี่น้องเลย แซ่บแซ่บหลาย นี่ มันสุกแล้วสุกงอมมากเลย อร่อยอร่อยแน่นอน ผมแค่ได้กลิ่นน้ำไอ้กลิ่นความหอมมาผมก็รู้เลยว่าความอร่อยแน่นอน พอถ้าทำแล้วต้องทำให้หมดถ้าทำเหลือแล้วมันทำอีกมันก็ ไม่อร่อยนะครับ ถ้ามันสุกมากเรารู้เลย มันงอมแล้ว ครับแล้วก็มา สับ จะกินเปล่าๆก็ได้นะครับกินเปล่าๆก็ได้ถ้าท่านใดที่ไม่ แต่ทำแล้วก็ทำให้หมดไปเลยมันจะได้กินทีเดียว แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงกินไป นะครับ สมัยอยู่สุรินทร์เนี่ยผมก็กินแม่ก็ทำให้กิน ครับ ปลูกตามทุ่งนาอะไรทำนองนั้นตามจอมปลวกตาม ไอ้ที่เขาเผา ต้นไม้อะไรทำนองนั้นนะครับมันก็ขึ้นสวยมาก ครับหรือถ้ายังอ่อนๆเราก็เอาไปตำเป็นมันก็ส้มตำก็ได้นะครับตำเป็น สักแม่เรียกว่าบูตระเสาะตระเสาะตระเสาะเสา เสาะเสาจะไงนะบางบัวจับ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 เลยนี่ โอ้ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวผมจะชิมให้ท่านดูว่าอร่อยจริงไหมเพราะเราปรุงกะทิมาเรียบร้อย ผมทำกะทิมาเรียบร้อยแล้ว ก็แค่อันนี้เสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร จุนะ ถ้าตัวนี้มันเสียมันขาดครับ ครับนี่ กับจุ เนี่ยเสร็จแล้วครับ หลังจากเราเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะได้มาประมาณนี้นะครับได้มาประมาณนี้ทีนี้เราก็จะทำไงล่ะครับแล้วก็มาจับใส่ เราก็มาใส่ภาชนะ ใส่ภาชนะเสร็จแล้วก็นำกะทิที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วผมปรุงเรียบร้อยใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลใส่เกลือแล้วก็ไปตั้งความร้อนให้มันสุกนิดหน่อยแล้วก็ใส่แค่นั้นเองครับ นี่ แต่ถ้ามีรสช่องใส่ด้วยมันก็แซ่บนะผมลองชิมดูว่ามันจะรสชาติเป็นไงบ้าง สุดยอดเลยครับ เนื้อมันกลมกล่อม ถ้าเราชอบหวานมากก็ใส่หวาน <coughs> มันจะตัดด้วยเกลือ <coughs> อร่อยจริงๆ เพราะฉะนั้นสูตรง่ายๆนะครับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง อันแรกก็คือเราเตรียม แตงไทยมาแล้วก็มาผ่า พอมาผ่าเสร็จแล้วตรงช่วงเม็ดเราก็เอาช้อนขูดขูดออก แล้วก็ตั้งไว้หลังจากนั้นเสร็จแล้วก็มา ปาดปาดปาดเหมือนกับแตงโมครับมาสไลด์แล้วก็สับสับสับใส่ให้มันเป็นอย่างนี้มันออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เตรียมกะทินะครับเตรียมกะทิไว้ พอเจาะจากกระป๋องเสร็จแล้วก็ไปตั้งหม้อให้มันร้อนตั้งต้มนิดหน่อยให้มันร้อนให้มันเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปลง ส่วนความหวานเพิ่ม แล้วแต่เราถ้าคนยังชอบหวาน มากแล้วก็สามารถใส่น้ำผึ้งไปเหยาะหนึ่งก็ได้นะครับใส่น้ำผึ้งดาตึ นะคะดาตึขมุมตนไตตะบานมองไม่เอาบองโอนสเตรกแม่เสรงยืนนะแล้วก็เราก็ไปต้มให้มันเดือดเสร็จแล้วก็แค่นั้นเองครับแล้วก็พอได้ที่เราก็มาปรุงมาแล้วก็มา อันนี้เสร็จก็ใส่เลยนะครับนะ หรือท่านใดที่มีแตงไทยแล้วครับไม่รู้วิธีทำ ถ้าอยากจะเอาแบบสูตรผมก็โทรมาหาผมได้ครับโทรมาหาผมได้นะครับผมไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสามารถที่จะนี่ได้กินความอร่อยถ้าอยากให้มันเย็นเราก็ไปแช่ตู้เย็นไปอีกเพิ่มไป ก็คิดดูว่าอร่อยอร่อยผมหมดไป2ถ้วยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ สมอกุลเมลบองบนกลุ่มเนี่ยเข้ามาชมนะครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อนฝูงทุกท่านด้วยนะครับท่านใดที่สนใจที่จะทำแตงไทยสูตรแบบง่ายๆของมิสเตอร์แจ็คหนุ่มหน้ามนคนสระแสรแมสรินก็ สามารถทำกินได้นะครับนะหรือถ้า ได้มาแล้วทำไม่ได้ก็เรียกมาทางเฟซก็ได้นายแจ็คนะครับหรือจะโทรมาผมก็ได้นะครับยินดีที่จะแนะนำวิธีการท่านจะได้มีความอร่อยเหมือนกับผมที่ได้กินอยู่ในตอนนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ